แม่บอกคะกรวยปั๊มนมหลังจากที่เราปั๊มนมเสร็จแล้วในแต่ละครั้งควรที่จะล้างนึ่งฆ่าเชื้อทุกรอบไหมคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้สวัสดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยสบายใจนะคะลดโอกาสการที่ลูกนะคะ จะท้องเสียหรือว่าลดโอกาสการเกิดลำไส้อักเสบนะคะ คุณแม่ควรที่จะล้างนึ่งกรวยปั๊มนมทุกครั้งหลังจากที่คุณแม่ใช้งานเสร็จแล้วค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อทำให้น้ำนมของคุณแม่นะคะ คงคุณค่าสารอาหารนะคะ เม็ดเลือดขาวอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ เพื่อส่งตรงถึงปากลูกของเราได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดนะคะ แล้วก็ลดการติดเชื้อในร่างกายของลูกนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไม่สามารถทำได้ดังนี้แม่โบก็จะต้องแนะนำว่าคุณแม่อาจจะต้องมีการซื้อชุดอุปกรณ์ในการปั๊มนมนะคะ เพิ่มอย่างน้อย 2-3 ชุดนะคะ เพื่อที่เราค่ะจะได้สามารถที่จะไปปั๊มนมนะคะ ภายนอกนะคะ ปั๊มทีเดียวให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็เก็บนะคะกรวยปั๊มนมที่ใช้แล้วในแต่ละรอบนะคะ กลับมาล้างนึ่งฆ่าเชื้อทีเดียวตุ้มพร้อมกัน แบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างที่บอกเนาะเพื่อความสบายใจปลอดภัยลดการที่ลูกอาจจะท้องเสียแล้วก็ลดโอกาสการเกิดลำไส้อักเสบนะคะ กรวยปั๊มนมจะต้องล้างนึ่งฆ่าเชื้อครั้งต่อครั้งนะคะ นั่นก็เป็นเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย อะไรที่ป้องกันได้ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าจะเกิดปัญหาตามมานะคะ